กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องใจใจ Channel ไม่มูก็เฮงได้
มาค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี วันนี้เราจะมาทำความสะอาดศาลพระภูมิ เจ้าที่ศาลตายายกันนะคะ มีคนเขาบอกว่าเจ้าที่ที่บ้านเนี่ย ดีมาก ทำดีๆจะให้โชค จะขออะไรก็ให้ขอ ไม่ต้องไปหาที่อื่น อันนี้จริงเลยค่ะ เพราะว่าตัวเราเองเนี่ยเที่ยวไปวัดนู้นวัดนี่ไหว้ที่นั่นไหว้ที่นี่ บางครั้งบางคราวก็ลืมเจ้าที่ที่บ้านตัวเอง สิ่งติดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านที่ปกปักรักษาเราให้อยู่เย็นเป็นสุข วันนี้ก็เลยชวนครอบครัว มาทำความสะอาดศาลกันค่ะ เพื่อนๆสังเกตไหมท้องฟ้า ช่วงที่ทำความสะอาดจะออก มืดๆครึ้มๆเหมือนฝนจะตก ทำให้การทำความสะอาดเป็นไปอย่างราบรื่น ไม่ร้อนแดดเลยค่ะ เช็ดถูทำความสะอาด ทั้งบนโต๊ะ ทั้งด้านบนด้านล่าง ทำเกลี้ยงกิ๊บ สะอาดเอี่ยมอ่อง วันนี้มันเป็นวันเสาร์ที่สามกุมภาพันธ์ปีหกเจ็ด เราก็เลยจะมาทำความสะอาดในส่วนที่เป็นของศาลพระภูมิ แล้วก็เราก็จะเปลี่ยน ในส่วนของ อะไรที่ชำรุด อะไรที่แตกหัก หรือล้มระเนระนาดเราก็เปลี่ยนใหม่พวกนางรำช้างม้าบริวารโอ่งน้ำพวกแจกันพวกฉัตรอะไรที่ชำรุดแล้วก็เปลี่ยนซื้อให้ใหม่ ต้อนรับตรุษจีนที่จะมาถึงในวันศุกร์นี้นะคะ เพื่อนๆรอติดตามได้เลยนะคะ เดี๋ยวตอนท้ายคลิป จะมีอะไรเด็ดๆให้เพื่อนๆดูกัน หลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยเนาะขั้นตอนสุดท้าย เราก็จะมาติดทองคำเปลว ทั้งศาลเจ้าที่ศาลพระภูมิศาลตาศาลยายนะคะ ติดในส่วนที่ สำคัญสำคัญเนาะแล้วก็ ตามด้วยของไหว้ ผลไม้พวงมาลัยน้ำดื่ม จัดไปสี่ถาดเบาๆค่ะ เดี๋ยวชุดใหญ่จะมาอีกทีตอนตรุษจีนนะคะและที่สำคัญจะขาดไม่ได้เลย จุดธูปสิคะรออะไร ขอเจ้าที่เรียบร้อยแล้ว เรามาลุ้นไปด้วยกันนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ เอฟ ซี ทุกคน เดี๋ยวรอชมท้ายคลิปเลยค่ะ หวานเจี๊ยบ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องใจใจ Channel ไม่มูก็เฮงได้